ไปชกให้กินนะครับเนอะ รสชาติได้แล้ว นะครับ เรียบร้อยหน้าตาออกมาอีกนะครับหนึ่ง มันหอมพริกแดงนะครับหอมเครื่องเทศ สวัสดีงามๆยามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องขี้โม้เมืองเหนือของพี่แหนนกุคนกุท่านนะครับแลงนี้กินหยังมาปะกับพี่แหนนเด็ดขี้โม้เมืองเหนือนะครับเนอะแลงนี้พี่แหนนขอเสนอนะครับ นี่พี่แหนนได้กินควายมานี่ พี่แหนนจะเอามาเป่งส้าขโมยนะครับเนอะนี่ และอย่างไรเข้ามาแล้วก็พี่แหนนฝากนะครับช่วยกันติดตามช่องช่วยพี่แหนนตัวนะครับเนอะช่วยกดติดตามกด subscribe ช่วยพี่แหนนตัวและประเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็มี เพจขี้โม้เมืองเหนือนะครับเนาะแล้วก็ช่อง TikTok ขี้โม้เมืองเหนือให้ได้พี่แหนนขอฝากช่วยติดตามช่วยพี่แหนนกันด้วยนะครับเนอะถ้าอย่างไรไปไปพอกันเดี๋ยวพี่แหนนจะ กำทำกับข้าวกินกันนะครับไป นะครับมาพอกันครับประเดี๋ยวนี้พี่แหนนกัน ทำขั้นตอนนี้ ช่วยกินนะครับเนอะ
จีนี่ซอยหมดแล้วพี่หนัน
โอ้ขโมยอ่ะต้องเอาเอียกหน่อยหน่อย
ใหญ่ๆหน่อยเนาะ
เออ ตำแห่ของแช่ขโมยนี่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นอู้ให้พี่แหนนฟังแต่ก่อน ขโมยเพิ่นลักหัวลักแฝเพิ่นมันมาเยะกินกันแน่ ต้องเขาเยะดิบหมดละเดี๋ยวพี่แหนนจะเยะให้พอ สูตรเพิ่นแน่ เพิ่นมีที่แม่ที่ปลายของเพิ่นหรอ <coughs> นะครับเนอะเดี๋ยวพี่แหนนซอยให้มันเหนียวก่อนครับนี่ มาเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็ซอยกินแล้วแล้วนะครับเนอะแล้วพี่แหนนจะไปซอยผักนะครับ เดี๋ยวนี้ผักพี่แหนนก็จะมีนี่ครับ มีผักป้อมจะคอย ผักด่วนผักไฟหอมด่วนนะครับแล้วก็สะระแหน่นะครับเนอะ แล้วมีจะคอยหอมแดงนะครับพริกนี่พี่แหนนจะไปตำด้วยเครื่อง เนาะไปเดี๋ยวพี่แหนนจะซอยผักก่อนเนอะ ซอยจะคอยก่อนนะ นะครับอันนี้พี่แหนนจะตำพริกแช่ขโมยพี่แหนนแล้วเนอะนี่นะ มันก็จะมีนี่ครับ มีเครื่องเทศ จะคอยหอมขาวแล้วก็พริกแด้นะครับแล้วก็มีกะปิด้วยนะครับ อย่างอันนี้เครื่องปรุงจะมี ผงชูรสนะครับเนอะนั่นเนี่ยรสดีนะครับเตี้ยเนอะเพิ่มมันเนี่ย แล้วก็มีเกลือเหียนะครับ แล้วเนอะเดี๋ยวพี่แหนนจะตำก่อนเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะเอาอันนี้เขาตำก่อน เอาหน่อยอันนี้อันนี้สูตรนี้เพิ่นกินดิบเนอะครับเนอะนี่เพิ่นมาดังไฟ เพิ่นตึงไว้สูตรขโมยสูตรขโมยนี่ครับ ตามด้วย นี่ใส่ไปเลยนะครับเนอะจะคาย หอมขาวนะครับ พริกแด่ ห้ามเพชรนี่แบบมาเนอะนี่นะ ตามนี้ก่อน นิ่มหอมแดงใส่หน่อยนะครับ ตามด้วยเกลือ ข้อดีของมันนะครับข้อที่มันลำเฉพาะสูตรของพวกนี้คือพริกแด่นะครับเนี่ย พริกแด่นี่ถ้าเราเอามาตำใส่กับกะปินะครับ แล้วเวลาเราไปยอมกับจีนนี่มันจะหวานนะครับเนี่ย นี่พี่แหนใส่ผงชูรสทีหน่อย ผงชูรส มันจะหวานจะกักนะครับเนี่ย ถ้าเราไปยอมกับลาบเนี่ยกับจีนเนี่ย เนี่ยครับข้อดีของแซ่ขโมย พริกแด่เนี่ยครับเป็นตัวนำที่มันลำครับ ใครมาเชื่อพี่แหนนะลองของเงี้ย ยกนิ้วฮื้อหนึ่ง โอ้ปูแหนนี่แย่แท้โดนแหนเนี่ย แล้วมันหอมเลยนะครับนี่แค่กันมันลำอย่างเดียวนะครับนี่ หอมแย่นี่ ไปถูกกับเครื่องเทศเครื่องเนี่ยมันเข้ากันนะครับแล้วมันโอเคเลยอ่ะ เอานะครับเนื้อพี่แหนงใส่กะปิแล้วครับนี่ก็ตำเมื่อกี้เพิ่นมาเอาเลียดแล้วเหมือน นะครับเดี๋ยวนี้พี่แหนงก็ตำพริกแล้วแล้วเด้อพี่แหนงจะยอม แช่ขโมยพี่แหนงละ นี่ พริกที่ตำเมื่อกี้พี่แหนงใส่ไปเที่ยงครับ แล้วนี่ก็จะมีน้ำเพี้ยนะครับเนอะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ดิบหมดนะครับเนอะหมูนี่เนี่ย ก็เปิดไฟแล้วกันเด้อ มันจะหอมพริกแกงนะครับนี่ แล้วก็จะใส่ผักนะครับ ผักที่พี่แหนนซอยไว้เนี่ย มีตะไคร้มีหอมแดงนะครับแล้วก็ผักด่วนผักไฟ ผักป้อมผักชี และเน่แล้วก็นี่ผักด่วนพี่น้อง ใส่ผักเข้าไปแล้วก็คลุกเคล้าเลยครับ เอาละครับเด้อมาเดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ครับหน้าตามันออกมาอย่างอี้เด้อครับเด้อ นี่ มันจึงสุดยอดแต่ๆนะนี่นะเดี๋ยวพี่แหนนจะอันนี้ จิ้มหัวหอเนอะกดข้อ ลองจิ้มก่อน อนุญาตนะครับเนอะมือนะครับถ้าท่านที่บอกกินดิบก็ขอสุแม่อภัยดูนะครับเนอะอันนี้เอาไปคั่วก็ได้แต่พี่แหนนขอนี้กินดิบนะครับเนอะ มันหอมพริกแดงนะครับหอมเครื่องเทศ <coughs> นำแต่แต่เนอะพี่แหนนขอบอกครับเนี่ยสุดยอดของกินคนเมืองเขาเนี่ยครับนี่ของกินดำอยู่ที่คนมักนะครับเนอะคนมามักเขาเปิ้นมากินเปิ้นก็จึงบอกกินนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แหนนก็ขอลาไปก่อนแต่อีกก่อนนะครับเนอะเดี๋ยวไว้ปากกันคลิปหน้า แล้วพี่แหนนขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือของพี่แหนนต้อยนะครับแล้วก็ขอฝากไอ้เพจขี้โม้เมืองเหนือ แล้วก็ทางช่อง TikTok นะครับประเดี๋ยวพี่แหนนเขามีกู้ช่องทางครับขอพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูแล้วนะครับช่วยกันกดติดตามช่อง YouTube ของพี่แหนนด้วยนะครับเนอะเปิดการมองหันช่วยสนับสนุนพี่แหนนเขาด้วยนะครับ ขอช่วยกันทุกช่องทางนะครับเนอะวันนี้พี่แหนนลาไปก่อนนะครับเนอะสวัสดีครับ